มาแล้วค่ะ อัปเดตการเดินทางเข้าประเทศเกาหลีค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ วันนี้เดินทางกันได้หรือยัง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ก่อนอื่นฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ นี่นะคะมีโปรแกรมท่องเที่ยวค่ะ ไปที่ประเทศเกาหลีแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยจะเดินทางนะเป็นสายการบิน โอ แซด นะคะ หรือว่า Asiana Airlines ซึ่งเป็นสายการบินของประเทศเกาหลีเลยหรูดูดีมีมาตรฐานค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ทุกคนบอกได้ว่าเป็นสายการบินที่แบบว่าหรูหรามากมากๆเลยนะคะ เป็นสายการบินระดับ ห้า ดาวของเกาหลีเลยทุกคน เขามีเป็นโปรแกรมเที่ยวค่ะ แต่ราคาเนี่ยเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทค่ะ อันนี้คือนอน สาม คืนนะคะ เดินทางรวมเดินทางก็ ห้า วันค่ะ แต่สามารถเดินทางได้แล้ว ไม่ต้องกักตัวค่ะทุกคน ไม่ต้องกักตัวนะ วันนี้เราจะมาบอกขั้นตอนค่ะ ว่าถ้าเกิดเราซื้อทัวร์ไปเกาหลีแล้วเนี่ย ขั้นตอนในการเดินทางเข้าประเทศเกาหลีเนี่ยต้องทำอะไรบ้างค่ะ การอัปเดตนะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะการเข้าประเทศเกาหลีจะต้องกรอกเอกสารคือ K ขีด อี ที เอ นะคะ ภาษาอังกฤษนะคะก็คือชื่อเขามาจากคำย่อที่ว่า Electronic Travel Authorization ค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราเดินทางเองอ่ะเราต้องกรอกเอกสารตรงนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อทัวร์ ทัวร์ก็จะรวมในการกรอกเอกสารให้นะคะ รวมไว้ให้แล้ว ซึ่งมีการราคาเนี่ยเขาคิดอยู่ที่เอ่อ หนึ่งหมื่น วอนค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยราคาค่าเงินของเอ่อของทางนู้นเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด บาทนะคะ ต่อ หนึ่งพัน วอนค่ะ ต้องมีการตรวจนะคะ ผลตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ Test ซึ่งในนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่ไม่รวมในค่าทัวร์นะคะ ลูกค้าจะต้องเป็นผู้จ่ายเองค่ะ แล้วแต่ว่าเราเลือกบริการที่ไหนค่ะ ซึ่งถ้าเรามี อาร์ ที พี ซี อาร์ หลังได้รับผลตรวจแล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้องกรอกรายละเอียดเพิ่มเข้าไปใน เอ่อ เค อี ที เอ นะคะ ถ้าเกิดว่า เอ่อ เดินทางกับบริษัททัวร์เนี่ย ทัวร์เขาก็จะเป็นคนช่วยกรอกให้เราค่ะ แต่ถ้าเดินทางเองก็กรอกเองค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดเดินทางไปถึงที่เกาหลีแล้วเนี่ย ก็ต้องมีการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ อีกหนึ่งครั้งนะคะ จากที่เราเดินทางไปถึงเกาหลีแล้ว หนึ่งวันค่ะ ซึ่งค่าตรวจนะคะ ไม่รวมในค่าทัวร์ค่ะ อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ เฮ้ย ไม่ใช่บาทสิ วอนนะคะ หนึ่งแสนสองหมื่น วอน ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น วอนค่ะ ถ้าเป็นเงินบาทก็คงไม่มีใครไปแน่ๆเลยเนาะ แพงมากเลย ราคาไทยน่าจะอยู่ประมาณ สี่พัน นิดๆนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ท้ายเนี่ยก่อนที่จะเดินทางกลับไทยจะต้องมีการตรวจ Rapid Antigen Test นะคะ ค่าตรวจเนี่ยอยู่ประมาณ ห้าพัน วอน ก็ประมาณร้อยนิดๆค่ะ เมื่อเราเดินทางเข้าประเทศไทยค่ะ ก็ต้องเข้าโปรแกรม Test and Go นะคะ ซึ่งตอนนี้เอ่อยังยังต้องทำอยู่นะคะรวมในค่าทัวร์ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครจองทัวร์ก็ต้องเช็ครายละเอียดตรงนี้ด้วยนะคะ ว่าเข้ารวมหรือว่าไม่รวม นี่ก็เป็นรายละเอียดค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยแล้วก็ต้องเข้าสู่โปรแกรม Test and Go นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าผลตรวจเป็นลบ เราก็สามารถเดินทางกลับบ้านได้เลย หรือว่าใครจะนอนที่โรงแรมที่เราจองก็ได้ค่ะ เกาหลีก็เดินทางได้แล้วนะคะ ไปกันได้เลยค่ะ